ครับ ผมชื่ออาเต้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง หนุมานเผากรุงลงกา ณ ที่ทัพพระรามตอนเช้าพระรามได้ปรึกษากับหนุมาน สุครีพ องคต และฝูงลิง ให้หาวิธีการที่จะช่วยนางสีดาออกมาให้ได้จากเมืองกรุงลงกา พระรามได้คุยกับหนุมานว่า เจ้าจงรีบไปช่วยนางสีดาออกมาให้ได้ และมอบแหวนกับผ้าสบายให้นางสีดา หนุมานบอกครับ หนุมานได้รีบบินไปที่เมืองกรุงลงกาเพื่อไปช่วยนางสีดาให้ได้ ณ ที่เมืองกรุงลงกา หนุมานได้มอบแหวนกับผ้าสบายให้กับนางสีดา นางสีดาก็รีบบอกกับหนุมานว่า เจ้าจงไปบอกพระรามโดยเร็วว่าให้พระรามยกทัพมาช่วยนางสีดา หนุมานคิดในใจว่า ไหนๆก็มาแล้ว ทำอะไรสนุกๆที่เมืองกรุงลงกาดีกว่า หนุมานได้เข้าต่อสู้กับฝูงยักษ์และถล่มสวน และหนุมานก็ได้แกล้งถูกโดนจับ ทศกัณฐ์ได้นำหนุมานไปประหารและฆ่า โดยวิธีการเอาดาบไปฟันบ้าง เอาช้างตกมันไปฟันบ้าง แต่ก็ไม่มีวิธีไหนที่จะฆ่าหนุมานได้ หนุมานก็เลยแกล้งหลอกไปว่า เอาฟางมามัดตัวเอง และก็ทำการราดน้ำมัน และก็จุดไฟเผา พอทศกัณฐ์ได้ยินอย่างนั้น ทศกัณฐ์ก็ดีใจก็เลยรีบทำตาม พอไฟติดหนุมาน หนุมานก็เผาเมืองกรุงลงกาเป็นจุย